ทุกคนอยากให้ประเทศเรานะคะพ้นวิกฤตเรื่องปลาหมอคางดำไปให้เร็วๆใช่แล้วเขาสงสารชาวบ้านด้วยนะที่ต้องแบบว่าเป็นชาวประมงหรืออุตสาหกรรมหรือว่า
เพราะมันมา มันมาทำลายระบบนิเวศของบ้านเราไง อืม
เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูอย่างเงี้ยตอนนี้เลี้ยงไม่ได้เลยแล้วอะไรไหมคะพอวิทน้ำออกจากบ่อเสร็จเนี่ย คิดว่ามันจะกลับมาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูได้อีกฝนตกแป๊บเดียวปลาหมอคางดำมันเกิดอีกแล้ว
อืมเพราะมัน
คือมันฝังอยู่ในเลนนะนะคะ
มันแพร่แบบสืบพันธุ์เร็วแพร่พันธุ์เร็ว
ใช่ทีเนี้ยเขาก็เสนอวิธีการกำจัดปลาหมอคางดำกันนะคะอย่างรองศาสตราจารย์ดรอภินันท์สุวรรณรักษ์นะคะอาจารย์คณะเทคโนโลยีการประมงและก็ทรัพยากรทางน้ำมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะก็เสนอให้ใช้ไซยาไนด์นะคะเพื่อกำจัดปลาหมอคางดำวิธีนี้อาจจะดูโหดร้ายแต่มันเด็ดขาดทำได้จริงแต่เพียงต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด
อืม แล้วถ้าใส่ไซยาไนด์แล้วไซยาไนด์มันไม่ลงไปในน้ำหรือพอมันลงไปในน้ำแล้วแล้วมันก็จะไปอยู่ในน้ำแล้วถ้าใครไปกินน้ำก็ตายหรือว่า
ก็นี่ไง ต้องรอให้อาจารย์เนี่ยมาอธิบายขั้นตอนตรงนี้และให้ละเอียด
อื ม ใช่เพราะมันมันอันตรายนะไซยาไนด์อ่ะขนาดขนาดที่เป็นข่าวเห็นป่ะ
เพื่อให้เราเข้าใจ นะคะ ค่ะ
หกคนน่ะเสียชีวิตเพราะไซยาไนด์อ่ะที่โรงแรมอะไรอ่ะอืม
ก็ทีนี้วิธีการที่เขาจะให้ไซยาไนด์เนี่ยไม่รู้ให้ในรูปแบบใด
อืมอ่ะ
ก็ต้องรออาจารย์มาอธิบายว่ามันจะทำได้จริงผลมันจะเป็นแบบไหนผลเสียเป็นแบบไหนมั่งและใครจะตายสัตว์น้ำกี่ชนิดจะตายมันส่งผลอะไรให้กับห่วงโซ่อาหารบ้าง
อืม อืม ใช่แล้วอาจารย์ออสว่าไงอาจารย์ออส
ส่วนทางอาจารย์ออสนะคะหรือรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะคะนักวิชาเคมีสาขาเคมีอินทรีย์ก็ออกมาแสดงความเห็นเช่นกันบอกว่าอยากให้ใช้ยาเบื่อโดยบอกว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าไซยาไนด์
อืม อย่าเบื่อปลา
ใช่นะคะเพราะสกัดจากธรรมชาติแล้วก็สลายตัวได้เร็วอาจารย์ออสพูดว่าอย่างนี้แต่ว่าหลายๆครั้งนะอาจารย์ออสเนี่ยเวลามีข้อมูลอะไรออกมาก็ตามส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่เอ้ย
อืม อืม
เชื่อถือได้ทุกครั้งของอาจารย์ออสแล้วก็พึ่งพึ่งพาได้เช่นเดียวกัน
อ่านะครับ แล้วตอนนี้เรามีโฟนอิน ใช่ไหม
ใช่วันนี้เรามีโฟนอินอาจารย์ออสด้วยค่ะแต่นะตอนนี้
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ออส
อ๋อดรเจตโอเคดรเจตโอเครอสักครู่รอสักครู่เพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมดูปลาหมอคางดำอย่างที่เล่าให้ฟังนะเพราะว่าอะไรไหมมันออกลูกได้แบบเยอะมากแล้วอย่างที่เมื่อสักครู่เห็นนะว่าเราบีบปากตัวผู้ที่อมลูกใช่ไหมคะเขาจะอมลูกไว้อย่างเงี้ยและระหว่างที่ตัวผู้อมลูกไว้ก็จะกินอะไรไม่ได้นะตัวเมียเขาจะออกไปหากินของเขาแล้วตั้งท้องได้อีก
เออ ดรเจษฎาเด่นดวงบริพัตร อืม รอสายนะ อืม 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 น่ากลัวมากเพราะมันเผยแพร่ได้เร็ว
ใช่
นะแพร่พันธุ์เร็วมาก
เนี่ยความน่ากลัวของปลาหมอคางดำค่ะแล้วตอนนี้นะคะรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพัตรนะคะหนึ่งในที่ปรึกษาคณะกรรมการเรื่องปลาหมอคางดำอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะกราบสวัสดีค่ะอาจารย์
อืม ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะตอนนี้มีหลายฝ่ายนำเสนอวิธีการกำจัดปลาหมอคางดำหลายวิธีมีไซยาไนด์มียาเบื่อมีช็อตมีโอ้โหอะไรหลายอย่างเลยอาจารย์คิดว่ารัฐบาลชุดนี้จะกำจัดปลาหมอคางดำได้ไหมคะ
คือเราเราต้องทำใจก่อนครับการระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยมันมาหลายปีแล้วแล้วเป็นวงกว้างมากการที่เราจะเรียกว่ากำจัดให้หายไปเลยคงไม่ใช่นะครับเราคงจะเป็นลักษณะการควบคุมจำนวนประชากรมันมากกว่าว่าให้มันไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่ระบาดไปไกลครับแล้วก็ข่าวข่าวที่ค่อนข้างเริ่มดีคือเราจะเห็นว่าหลังจากระดมจับมาประมาณ
ค่ะ
สามสี่ เดือนเนี่ยจำนวนประชากรในหลายจังหวัดอย่างเช่นสมุทรสาครเนี่ยก็ลดลงไปมากเลยนะครับเพราะว่าว่าอาจจะลงไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าเป็นแนวทางที่มาค่อนข้างได้ถูกทางแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนไซยาไนด์ยาเบื่อหรือว่าช็อตปลาอาจารย์คิดว่ารัฐบาลจะใช้วิธีอะไรคะอาจารย์หรือมันมีวิธีอื่นอีก
ครับจริงๆสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือเรามีตั้งแต่การทำให้คนไทยเราเนี่ยครับรู้จักก่อนว่ามันคืออะไรนะครับหน้าตามเป็นยังไงซึ่งจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่มันระบาดเพราะว่าเราไม่รู้จักมันเราก็นึกว่ามันเป็นเหมือนปลานิลเหมือนปลาหมอเทศลอยตามน้ำเยอะแยะนะครับแล้วก็ไม่มีใครไปทำอะไรมันทีนี้พอรู้จักเนี่ยเราก็จะช่วยกันระดมจับฉันจะเห็นว่าการระดมจับนะครับในพื้นที่ต่างๆแล้วก็การใช้เครื่องมือพิเศษอย่างเช่นอาจจะมีใช้เรือที่เป็นมีอวนข้างหน้าแล้วก็อวนรุนเนี่ยก็ช่วยจับได้อย่างค่อนข้างมีประสิทธิภาพครับดังนั้นแนวแนวโน้มเนี่ยเราอาจจะต้องคิดอะไรเพิ่มเติมเล็กน้อยเช่นในบางพื้นที่ที่ที่เรืออวนเข้าไปไม่ได้หรือทอดแหไม่ได้เนี่ยก็ณวันนี้มีคนเสนอเรื่องช็อตไฟฟ้าเพราะว่าการการใช้เครื่องมือช็อตเนี่ยมันก็พอทำได้คือเราเห็นมันมีมันขึ้นมาลอยเป็นแพเอาเอาไปช็อตให้มันสลบแล้วก็ตักขึ้นก็อาจจะง่ายนะครับเพียงแต่ว่ายังติดขัดเรื่องกฎหมายก็ต้องไปแก้กฎหมายกันแต่แต่ที่เสนอเรื่องเรื่องอะไรที่ไปไกลกว่านั้นเช่นเรื่องการการใช้ยาเบื่อหรือว่าเรื่องการใช้ไซยาไนด์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ท่านที่เสนอเนี่ยท่านบอกว่าเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อเมื่อมันระบาดหนักจนไม่สามารถจะแก้ไขได้แล้วเราค่อยใช้ครับฉะนั้นยังยังห่างไกลกับเรื่องนั้นครับ
อ่า
ครับอาจารย์แล้วสมมุติว่าถ้าเราใช้ยาเบื่อหรือว่ายาไซยาไนด์เนี่ยมันจะไปกระทบต่อสัตว์อื่นๆนะครับมีวิธีป้องกันยังไงครับอาจารย์ถ้าสมมตินะฮะ
ครับจะเห็นว่าครับผมจะเห็นว่าจริงๆแล้วก็จะมีนักวิชาการอีกหลายๆท่านที่ออกมาพูดในเชิงไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่เกิดคือมันต้องเป็นมาตรการสุดท้ายจริงๆเพราะว่าการเราใส่ยาพวกนี้ลงไปเนี่ยเป็นสารเคมีลงไปในน้ำมันไม่ได้เลือกว่ามันจะทำร้ายกับใครนะครับฉะนั้นในพื้นที่นั้นอาจจะมีปลาหมอคางดำเยอะก็จริงแต่มันก็ต้องมีสัตว์น้ำอื่นไม่ว่าจะเป็นปลาหรือหอยกุ้งปูเนี่ยล้วนแล้วจะต้องได้รับผลจากยาทั้งนั้นเลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดใช้ไปจริงๆเนี่ยก็จะมีสัตว์น้ำอื่นเสียไปด้วยท
ครับ
ีนี้ปัญหาตามมาที่เราจะห่วงคือคำว่าระบบนิเวศเพราะว่าถ้าสิ่งมีชีวิตมันเสียไปแล้วเนี่ยมันหายไปแล้วการจะฟื้นฟูกลับมาให้เหมือนเดิมเนี่ยมันยากครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็ยังไม่ค่อยเป็นที่ ที่ยอมรับนะครับว่าจะใช้ได้อาจจะเป็นในบางพื้นที่จริงๆถ้าเรานึกภาพสมมติเป็นเป็นเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาที่เราเลี้ยงอยู่แล้วเราอยากจะเตรียมเตรียมบ่อเพื่อ จะจัดการกำจัดปลาหมอคางดำที่ยังค้างอยู่ในบ่อให้เรียบร้อยก่อนจะเลี้ยงเลี้ยงกุ้งปลารอบใหม่เนี่ยอาจจะหาวิธีแบบนั้นมาเพื่อทำการเตรียมบ่อครับแต่ถ้าใช้ในในพื้นที่สาธารณะแหล่งน้ำเนี่ยครับน่าจะยังไม่เป็นที่ นิยมหรือเป็นที่ที่ยอมรับให้ทำได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์อีกวิธีหนึ่งที่เขาบอกว่าเอาไฟช็อตมันซะเลยอาจารย์
เนี่ยครับก็คือการการช็อตไฟฟ้าปลาเนี่ยเป็นวิธีที่ทำได้แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยใช้นะครับต้องยอมรับเลยในในอเมริกาเนี่ยเขาก็มีกลุ่มเรื่องของพวกปลาดุกปลาในที่ค่อนข้างระบาดเขาก็เนี่ยครับให้เจ้าหน้าที่เอาไฟฟ้าไปช็อตเนี่ย
ค่ะ
ที่ที่เกาหลีก็มีเคสเรื่องปลาปลาคาร์ฟไประบาดเหมือนกันนะครับปลาชะโดด้วยไประบาดที่เขาซึ่งมันก็แลกไปแลกมาอย่างนี้นะฉะนั้นหลักการคือนี้ครับคือเราสามารถจะทำเครื่องช็อตไฟฟ้าที่ไม่ได้อันตรายเกินไปนะไม่ใช่ว่าช็อตแล้วคนช็อตจะจะตายซะเองด้วยนะครับอาจจะทำแค่มันมันระดับที่ช็อตแถวผิวน้ำแล้วก็ทำให้ปลามันสลบไปแล้วก็ตักขึ้นมาอันนี้ทำได้ครับก็ก็เป็นข้อเสนออยู่ครับนี้เป็นต้องมีการแก้ไขเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมีกำหนดว่าห้ามทำการประมงโดยการใช้ไฟฟ้าช็อตนะครับฉะนั้นถ้าถ้าวิธีนี้เป็นวิธีที่ทางกรมประมงยอมรับได้ก็อาจจะนำไปสู่การแก้ไขกฎหมายในอนาคตครับ
ค่ะ
ครับผมอาจารย์และอย่างวิธีที่บริษัทเอกชนนะครับร่วมทำกับรัฐบาลเช่นรับซื้อปลาไปแปรรูปเนี่ยเอ่ออาจารย์มองว่าช่วยแก้วิกฤตได้เยอะไหมครับอย่างเช่นปลากิโลละสิบห้าบาทเนี่ยหรือว่าน้อยเกินไปอาจารย์
อ่า
<laughs> ก็ก็จริงๆถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่าคือจากที่ในอดีตเนี่ยคนไม่เคยสนใจมันก็ปล่อยให้มันแพร่พันธุ์ก็นึกว่ามันไม่ไม่มีประโยชน์วันนี้เราจะเห็นว่าการหาประโยชน์จากมันเนี่ยทำได้หลายมิติมากการรับซื้อทั่วๆไปก็บอกว่ารับซื้อไปทำปลาป่นเนี่ยแล้วก็ในอดีตเคยจะรับกันที่กิโลเจ็ดแปดบาทก็ยังไม่ค่อยดึงดูดใจให้คนไปจับปลาก็ก็ตอนนี้ทางทางกระทรวงเกษตรเอ่ยทางบริษัทเอ่ยก็ขึ้นมาเป็นที่สิบห้าบาทเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเห็นเลยว่าทำให้มีแรงจูงใจขึ้นมากเลยครับจนกระทั่งในบางพื้นที่เนี่ยก็ก็ไล่จับปลากันจนเหลือค่อนข้างน้อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามากมากเกินไปก็จะไม่ดีเพราะว่าคนก็จะห่วงว่าเดี๋ยวกลายเป็นว่าราคาดีใช่ไหมเดี๋ยวจะเพาะเลี้ยงกันเลยอันนี้ก็อันตรายเกินไปฉะนั้นด้วยด้วยราคาประมาณนี้ค่อนข้างเหมาะสมเพียงแต่ว่าเราคงจะเป็นทางออกที่ทำเป็นระดับชั่วคราวระดับที่ค่อนข้างเร่งรัดตอนนี้นะครับคงไม่ใช่ว่าทำไปตลอดแล้วก็ต้องหาทางอื่นในการแปรรูปมันและล่าสุดก็จะเห็นว่านอกจากทำเป็นปลาป่นเนี่ยก็จะมีทำเป็นปลาร้าทำเป็นน้ำปลาทำเป็นปลาตักแดดเดียวทำทอดทำอาหารได้เยอะแยะเลยครับทางมหาวิทยาลัยเกษตรเขาก็ออกแบบอาหารเยอะแยะเลยที่กินได้ฉะนั้นให้ให้มองว่ามันคือปลาในแหล่งน้ำที่บริโภคได้แล้วก็ช่วยกันจับมามากินให้มากที่สุดที่มากได้นะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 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 อาจารย์แต่ทีนี้คุณค่าคุณประโยชน์ของเขาล่ะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยในแหล่งน้ำที่ไม่สะอาดเขาก็เติบโตได้ไอ้ไอ้คางดำเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับผมก็จะต้องระวังตรงนี้เหมือนกันครับนึกภาพเหมือนเราจับปลานิลหรือปลาหมอเทศที่มีตามแหล่งน้ำทั่วไปฉะนั้นถ้าเป็นแหล่งน้ำที่ค่อนข้างสะอาดหน่อยนะครับเป็นเป็นแม่น้ำใหญ่เป็นลักษณะของไปทางน้ำกร่อยแต่น้ำทะเลเนี่ยก็จะไม่ค่อยน่าห่วงนะสามารถบริโภคได้ครับไม่แตกต่างจากปลาธรรมชาติอื่นๆนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำที่เป็นแหล่งน้ำที่ค่อนข้างสกปรกบางทีเป็นเป็นคลองที่ค่อนข้างจะอาจจะมีเน่าเสียหน่อยแหล่งน้ำที่ไม่สะอาดเนี่ยก็ก็ไม่แนะนำให้บริโภคโดยตรงนะครับถ้าเป็นการจับขึ้นมาทำปลาป่นเป็นอาหารสัตว์ก็ยังได้หรือว่าไปไปทำลายก็ยังได้ครับอาจจะต้องต้องเลือกสักหน่อยแล้วก็ในเชิงของเนื้อมันเองก็ไม่ค่อยเยอะครับมันเป็นปลาที่เนื้อน้อยสักหน่อยหนึ่งก็อาจต้องเลือกที่ดู
ค่ะ ค่ะ
เนื้อค่อนข้างเยอะพอประมาณพอจะบริโภคได้แล้วก็มีความสะอาดในเกณฑ์ที่เราน่าจะไม่เป็นอันตรายตามไปด้วยครับ
ครับอาจารย์อย่างวันนี้วันนี้พี่ศรีสุวรรณนะเขาเดินทางไปฟ้องกรมประมงนะครับฐานอนุญาตให้นายทุนนำเข้าปลาหมอคางดำนะจนทำให้เกิดความเสียหายความเดือดร้อนเนี่ยอาจารย์คิดว่ากรมประมงเนี่ยและนายทุนต้องรับผิดชอบไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่คงต้องถกเถียงกันในเชิงกฎหมายกันอีกนานเหมือนกันครับคือเราเรารู้ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นแต่เรารู้ว่าปัญหาเนี่ยก็อาจจะฟันธงได้ยากมันเป็นเรื่องการสืบสวนต่อไปนึกภาพว่าณขณะในอดีตเนี่ยสิบกว่าปีแล้วเนี่ยข้อมูลก็มีว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งนำเข้าแบบขออนุญาตแล้วเข้ามาเนี่ยเขาก็ทำการทดลองซึ่งเขาอ้างว่าเมื่อทำการทดลองแล้วเนี่ยปลาเขาก็กำจัดไปหมดแล้วประเด็นคือว่ามันเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมีใครอีกหรือเปล่าที่เอาเข้ามาโดยไม่ขออนุญาตอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องไปสืบสวนกันต่อไปฉะนั้นผมว่าก็ทำการฟ้องได้ครับแต่การที่จะฟันธงเลยนะวันนี้ว่ากรมประมงผิดหรือบริษัทผิดเนี่ยเป็นเรื่องทางคดีซึ่งค่อนข้างจะสืบสวนกันยาวนานแล้วก็ค่อนข้างลำบากเพราะมันเรื่องในอดีตเกิดขึ้นแล้วโดยโดยส่วนตัวเนี่ยจะมองไปข้างหน้ามากกว่าว่าเราเราต้องรีบแก้วิกฤตนี้ยังไงจะจัดการปัญหายังไงนะครับนะมากกว่าเรื่องของการที่ไปไปไปรื้อในอดีตที่มันอาจจะยากสักหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะครม.อนุมัตินะคะงบ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะออกมาเพื่อกำจัดปลาหมอคางดำอาจารย์ประชาชนบอกโอ้โห ไม่เห็นด้วยนะเพราะนี่คือภาษีประชาชนอาจารย์
อืมครับก็ก็ต้องมองอย่างนี้ก่อนครับคือปลาหมอคางดำเป็นปัญหาที่ระบาดมาหลายปีและที่มันระบาดมาต่อเนื่องหลายปีแล้วมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเพราะเราไม่เคยมีงบประมาณเลยครับเราเราไม่เคยมีมาตรการในการกำจัดมันเราไม่เคยมีข่าวทั้งที่มันระบาดมาหลายปีฉะนั้นการที่ผมว่ามันเหมือนกับปัญหาโควิดนะครับคือเราจะไปนั่งไล่ว่าใครเป็นคนเอาโควิดเข้าประเทศไทยคนแรกก็คงไม่ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะแต่ว่าการทำยังไงให้การระบาดของโควิดเนี่ยมันไม่แพร่กระจายไปไกลและสร้างความเสียหายฉะนั้นเงินก้อนนี้มันเป็นเงินที่ถ้ามองมุมหนึ่งอาจจะดูว่าเยอะแต่มองมุมหนึ่งคือมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับต้องต้องมาลุ้นด้วยซ้ำว่าเงินก้อนนี้เพียงพอที่จะหยุดยั้งการระบาดของมันได้แค่ไหนครับผมคิดว่าก็ก็ควรจะต้องใช้ครับเป็นเป็นเงินที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการนี้ส่วนเรื่องของการตามหาผู้ผิดและรับผิดชอบเนี่ยถ้าถ้าเราสามารถหาผู้รับผิดชอบย้อนหลังได้แล้วก็เขาก็มาร่วมจ่ายเงินด้วยก็เป็นเรื่องดีครับแต่ณวันนี้ต้องต้องมองไปข้างหน้าก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่า
วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะมาให้ความรู้นะคะอาจารย์
ครับผม
ครับผมยินดีครับครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
อ่ะล่าสุดนะคุณผู้ชมวันนี้มีการประชุมกันนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะผลสรุปออกมาแล้วค่ะว่าครม.เนี่ยเคาะแล้วนะอนุมัติ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทเพื่อทำเจ็ดมาตรการค่ะเพื่อเป็นการบูรณาการภาครัฐและประชาชนนะคะร่วมกันจบปัญหาปลาหมอคางดำให้ได้ภายในปี เจ็ดสิบ ที่จะถึงนี้
อืม
ปีนี้ไหลหกเจ็ด
หกเจ็ด
อีกสามปีเขามีเจ็ดมาตรการที่ว่าก็คือจับและลดปริมาณปลาหมอคางดำในแหล่งแพร่ระบาด
สามปีเลือกตั้งใหม่
สี่ล้านกิโลกรัมหรือว่า สี่พัน ตันภายในปี หกแปด ค่ะแล้วก็ส่งปลาผู้ล่านะคะหวังลดปลาหมอคางดำเช่นปลากระพงเอาไปกินมันซะ แล้วก็นำปลาหมอคางดำที่ที่ได้มานะคะเอาไปทำพวกปุ๋ยหมักน้ำชีวภาพน้ำปลาร้าปลาป่นเพื่อให้ปลาที่จับมาเนี่ยไม่สูญเปล่าค่ะแล้วก็ข้อสี่นะคะป้องกันการแพร่กระจายไปยังแหล่งน้ำข้างเคียง
ครับแล้วข้อห้านะครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะฮะในการสังเกตแล้วก็ป้องกันอันตรายหากระบบนิเวศถูกสัตว์น้ำต่างถิ่นเข้ามารุกรานนะฮะ
ค่ะ
ส่วนข้อหกแผนระยะกลางนะฮะและระยะยาวใช้เทคโนโลยีด้านการเหนี่ยวนำโครโมโซมของปลาหมอคางดำนะฮะทำให้มันเป็นหมันนะครับเมื่อเข้าไปผสมกับธรรมชาติเนี่ยลูกปลาหมอคางดำที่ออกมาจะกลายเป็นปลาหมอคางดำที่เป็นหมันนะฮะ
โอ้ยทำได้ไหม โอ้ดีเหมือนกัน
ส่วนเจ็ดก็ฟื้นฟูแหล่งน้ำที่โดนปลาหมอคางดำทำลายนะฮะ
ค่ะ
โดยกรมประมงจะนำสัตว์สัตว์น้ำกลับคืนถิ่นเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศและของแหล่งน้ำนั้นตามข้อมูลที่มีการบันทึกไว้นะฮะแล้วก็ถึงแม้ว่า
ค่ะ
จะมีมาตรการออกมาแล้วนะฮะแต่บอกเลยว่าประชาชนจำนวนไม่มากไม่เห็นด้วยที่ต้องใช้เงินภาษีประชาชนกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเขาใช้เงินกันง่ายๆนะสมัยนี้
อ่า ก็ประชาชนส่วนใหญ่ก็บอกว่าอยากให้นายทุนที่นำเข้านั่นแหละแต่ว่าทีนี้มันต้องมีอยู่ในกระบวนการสอบสวนนะคะยังไงก็ต้องใช้งบก่อนเพื่อเร่งกำจัดโดยเร็วส่วนกระบวนการที่เหลือจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามว่าเอาผิดได้หรือไม่
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง